นี่ดู
แจ๋วมาก
สกุชชี่ เป็นพวงกุญแจสกุชชี่
นี่
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรามิวมุก
มิวมุก Channel
สวัสดีค่ะพบกันเลยนะคะกับพี่หมิวน้องมุกทางช่องมิวมุก Channel วันนี้จะมารีวิวอะไรกันคะน้องมุก
สวัสดีค่ะ มิวมุก Channel ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อะไรอะน้องมุกไหนเอามาดูดิเอามาดูหน่อยเป็น เป็นสกุชชี่ของอันนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่ I Love Donut นะคะเป็นแบรนด์ของ Creamy Candy นะคะทำร่วมกับ Decomayshop ค่ะนี่เลยเป็นสีกาแล็กซี่ใช่ไหมคะน้องมุก
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะนี่นะคะก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นด้านหน้าแพ็กเกจนะคะก็จะเป็นลายหัวใจค่ะแล้วก็เขียนว่านี่เพื่อนดูก่อนให้เขียนว่า I love donut นะคะก็จะมีเป็นโลโก้ของทั้งสองแบรนด์นะคะแล้วก็จะเป็นด้านหลังก็จะมีคำว่าเป็นคำเตือนแล้วก็เขียนว่า do not eat แล้วก็ช่องทางการติดต่อ ไอ จี นะคะแพ็กเกจหลุดเดี๋ยวพี่หมิวขอติดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่หมิวก็จะให้ดูนะคะแพ็กเกจนี่ก็คือด้านหน้า นี่ก็คือด้านหลังนะคะเดี๋ยวพี่จะบีบให้ดูก่อน ในแพ็กเกจว่ามันจะ slow ขนาดไหน
อ้าวพี่หมิว
slow มาก
สโลขนาดนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าส
โอเคค่ะ
โลไหนอ้าวเขามีเบนชัวมาให้ดู
ball chain ball chain
เบาเชนนะคะตัวเบาเชนนะคะเป็นสีฟ้าค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นปลั๊กกรี้สีใสด้วยพี่หมิวให้ดูเพื่อนๆดูก่อนนี่นะคะในถุงก็จะมีเป็น ball chain นะคะแล้วก็ปลั๊กกี้สีใสมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยแล้วก็
เดี๋ยวเรานะคะไปดูตัวสกุชชี่กันเลยค่ะนี่เป็นตัวสกุชชี่
เป็นสกุชชี่ I Love Donut นะคะเป็นสีกาแล็กซี่ค่ะกลิ่นก็จะออกกลิ่นบลูเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวพี่ขอบีบให้เพื่อนดูก่อนเอา
โอ้พี่หมิวน้อง
น้องแหวนบีบ นี่แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นลายเส้นของ Creamy Candy รุ่น สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะคะ
จิ้มฟินมาก
คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะ
ฟินมากฟินมากนะ ได้ยินเสียงไหม
โอเคอย่างงั้นเดี๋ยวพี่หมีจะแกะ ball chain ให้เพื่อนดูด้วยนะคะ
แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาก็มาติดกับตัวนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย
แต่พี่หมีตอนตอน
พี่หมีข้างหลังมีอะไรอะสองพันเจ็ดเจ็ดอะ
สองพันสิบเจ็ด ค่ะเป็นลายเส้นนะ
นี่ให้เพื่อนเดี๋ยวเราให้ดู ตรงนี้นะคะเป็น อะไรสองพัน
น้ำมุกใกล้ร่วงไปค่ะ
สองพันสิบเจ็ดนะตรงนี้
ว้าว น้ำมุกอย่าเพิ่งแย่งอย่างมันไอ้นี่ค่ะเพราะเราต้องเก็บพี่หมีจะเก็บถุงไว้นะเพราะว่าจะใส่ ball chain เพราะว่าพี่หมิวจะไม่ติดไว้
ตอนนี้นะน้องมุกนะคะก็ แกะเบาเชนออกมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมุกนะคะจะให้ดูชัดๆนี่ชัดๆของไอ
โอเค โอ้ยล่วง
ชัดๆของเพื่อนๆนะคะนี้ตอนนี้แกะออกมาแล้วนะมันเชน
เดี๋ยวพี่หมิวจะติดให้มา
แต่ให้เหนียวติดนะคะเราต้องเจาะไปเลย
ไม่ใช่ค่ะน้องมุกไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
เราต้องติด
ไม่ใช่ค่ะน้องมุก
แล้วต้องเอารูเข้าไปเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้นะคะสามารถติดกับพวงกุญแจก็ได้
ไม่ใช่ ติดกับโทรศัพท์ค่ะ
มันจะติด
อ่าน้องมุกงง น้องมุกงง
เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีไหม
เดี๋ยวพี่จะทดสอบ เดี๋ยวพี่หมิวจะบีบโทรศัพท์พี่หมิว
ซื้อหลักของ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่หมิวบีบ
ไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะสักครู่มันจะใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ตื่นเต้นมาก วันนี้เราถ่ายกันเองตื่นเต้นมาก
ใช่ค่ะเป็นคลิปที่สอง
คลิปที่
ว้ายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นะคะเป็นตัวที่เสียบโทรศัพท์นะคะจะเป็นหัวขาวๆนะคะ
ปักกี้ค่ะเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าปลั๊กกี้ปลั๊กกี้
ไม่ใช่ป๊อกกี้นะคะ
ป๊อกกี้เอาไว้กินได้นะคะ
เรื่องของกินนี่พี่หมิวกับน้ำมุกถนัดมาก
ใครถนัดมาก
พี่หมิวถนัดพี่หมิวก็ถนัดเพราะตอนนี้พี่หมิวเริ่มมากินแล้วนะ
พี่หมิวชอบกินทุเรียนนะคะ
ชอบกินทุเรียนทอดโอเคนี่
ใช่เหรอ
ใช่
กรอบๆใช่ปะ
ใช่ค่ะ โอเคเราคุยมาเล่าเรื่องเมื่อกี้เดี๋ยวพี่จะติดให้ดู อุ้ยกลิ่นหอมทั่วห้องเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวพี่ขอติดก่อน
คือวันนี้เรามาถ่ายในห้องเพราะแอร์เย็นมาก
<laughs> โอเค นี่
นี่เสร็จเรียบร้อย
พี่อยู่กับน้ำมนต์ค่ะก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่
เห็นไหม
ห้อยได้ด้วย นี่เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะห้อยให้ดู
นิ่มสโลว์
นี่เอาไปห้อยกับกระเป๋าได้นะแต่มันชิ้นใหญ่เกินกว่าครัวค่ะ
ไหนพี่ขอไหนพี่ขอบีบหน่อย
อันนี้นะคะก็สโลว์เหมือนเดิมใส่เบลเชนก็เป็นเหมือนเดิม
นี่ คือ slow มากๆนะคะนุ่ม slow นิ่มด้วยนะ
หูสโลว์ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเรามา
คือสีนี้มันจะมีหลายสีนะคะมันจะมีหลายรุ่นหลายสีเดี๋ยวพี่หมีจะเอาโทรศัพท์มาติดไอ้นี่ให้ดูนะคะสกุชี่
นี่เป็นที่เสียบนะตรงนี้นะคะเป็นที่เสียบลูกตานะ นี่เราขอให้ดูนี่เป็นโทรศัพท์ที่มีมาแล้วแต่เจ็บว่ะเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องมุกอย่าเดินเงา
นี่เดี๋ยวเรามาบีบโทรศัพท์พี่หมิวเลยนะ
เดี๋ยวน้องมุกไปกันไปกันไปกัน
เรียกคุณแม่มาไหม
นี่ดู
แจ๋วมาก
สกุชชี่ เป็นพวงกุญแจสกุชชี่ได้
นี่ เราอะเจ็บมือใช่ไหมแล้วทำไม
โอเค นี่แต่พี่หมิวไม่กล้าเอาไปใส่โทรศัพท์กลัวมันจะหล่นหาย
น้องมุกกล้าน้องมุกกล้าดูนะน้องทำเหมือนปะ
โอเค
สวัสดีฉันมีต่างหูด้วย
โอเคค่ะวันนี้นะคะพี่หมิวกับนมนะคะ ก็มารีวิวเป็นสกุชชี่ I love donut เพียงเท่านี้ใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
และผู้คนไหนนะคะ สนใจก็สามารถไปดูได้ ไอ จี ร้านลีโอทอยนะคะ
ลีโอทอย
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์ กด subscribe พี่หมิวกับน้องมุกด้วยนะคะ บ๊ายบาย สกุชชี่โดนัทเป็นต้น
เย้เย้